แบงค์ปล่อยออกมาเปล่า100อ่ะ ปล่อยมาเปล่า100มา เอาครับมาดูตะกร้อคู่เอกนะครับ ในวันนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นทีมงานรังสิตนะครับ ยศและน้องบอลน้อยนะครับรังสิตนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพญาตะกร้อวิทย์บ้านเอื้อนะครับกับลูกชายนะครับก้อง บ้านเอื้อนะครับ พญาสู้นะครับ ลูกน้องบุกเป็นพันนะลูกพี่คนนั้น200นี่ไง ลูกพี่ต้องบุกก่อน ลากเองครับก้องครับ เหยียบออกครับโอ้โหครับ ความ0-1ครับน้องยศได้เสิร์ฟครับ ต้องเปิด เดี๋ยวเข้าไป มองดีครับ1-0ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ ยศเปิด ยกเข้าไป เอาลากเองครับ ดีครับก้องครับ ยศเปิดขึ้นไปครับไหลเข้าไปครับ บอลน้อยรังสิตเตะดีครับ อันนี้เป็นทีมงานรังสิตนะครับ ยศและบอลน้อยนะครับฝั่งนู้นเป็นทีมงานบ้านเอื้อนะครับวิทย์บ้านเอื้อจับคู่กับลูกชายนะครับก้องบ้านเอื้อนะครับ2-0ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ บอลไปครับยศไหลเข้าไป0-2ครับ ยศได้เสิร์ฟครับ 0-2ครับ ออกเปิด ยกมาครับ เตะดีครับกล้องครับ แก้วดูไหน แก้วไอ้นั่นเขาทิ้งเลย หมดยัง หมด เตะดีครับน้องบอลน้อยครับ2-0ครับพญาตะกร้อได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
สองเอาไป1,000สองเอาไป1,000
2-0ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ2-1ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เตะไม่ข้ามครับบอลน้อยครับ ใช่เลย3-1ครับ เอาติดเกี่ยวครับ เหยียบดีครับก้องครับจะนำไป4-1ครับ มั่นใจมากนะครับพญาตะกร้อครับ action เยอะมากครับ จะนำ4-1ครับ
เฮ้ยทหารทำไมทำเสียงใสอย่างนี้อ่ะ
เตะไม่ข้ามครับบอลน้อยครับ ลมพัดนะครับเตะยากนะครับลมพัดหนี
ไม่เป็นไรใส่ตอนแค่9ไม่บอลไม่ยืด แต่นั่งคู่กันพอดีเลย
เกม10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 
อันนี้
5-1
5-0
พี่โดมเกมแล้วดิ
อาจารย์คอยเสือแปรเด้อเขาไปเสือผีเนี่ย
5-1นะครับพญาตะกร้อได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ วันนี้เตะกันเก็บเตะกันที่เกม10นะครับ
โอ้คุยอะไรเนี่ยวิทย์
นำอยู่5-1นะครับ พญาตะกร้อและลูกชายก้องบ้านเอื้อครับ
2,000ไปเลย เตรียมไหม
ต้องถามเขาอ่ะว่าเขาเตะเท่าไหร่
เตะ1,200อยู่แล้ว ลงเตะ2,000หรอ
เตะดีครับต้องบอลน้อยรังสิตครับ1-5ครับ
3 เจ็ดรวดอ่ะ หมดแรงนะ
1-5ครับ ต้องเปิด ยก เตะไม่ข้ามครับ ไล่มาเป็น2-5ครับ เตะดีครับน้องก้องครับ5-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ แต้มนำอยู่5-2นะครับพญาบ้านเอื้อและก้องนะครับ5-2ครับวิทย์บ้านเอื้อที่เสิร์ฟ2-5ครับ ยศรังสิตได้เสิร์ฟครับ5-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ
บางที พอได้แล้ว
2-5ครับยศรังสิตได้เสิร์ฟครับ ต้องเปิดหัว ไหลเข้าไปมองดีครับน้องกล้องครับ เอาเตะไม่ข้ามนะครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ ชนะเป็น6-2ครับวิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องครับ6-2ครับ
มันอยู่ที่หนุ่มบางทีเดียวแล้ว ดูดิยังไม่ลุกเลย จะเล่นเยอะ
เอาลูกนั่งบนเลยเหรอ
กินจนหลับไป
6-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เตะดีครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ
เอาถือครั้งนี้ร้อยนึง ไอ้ถือครั้งนี้เดียวสองขวด มึงว่าดึงเกียร์ไป เอาเกียร์สองขวดคนเสียใจ
บอกกระตือรือร้นหน่อย พื้นไม่ยิงหน่อยพื้นน่ะ แต่นำอยู่6-2นะครับเตะกันที่เกม10นะครับคู่นี้ครับ 6-2ครับ6-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เตะดีครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ หลบไม่ทันนะครับตรงนี้ครับบอลน้อยครับ
อะไรพูดเกี่ยวด้วยบอก ขนาดนั้นเลยเหรอ เสียเท่าไหร่พูดต่อไปเรา ใช่ไหมยิงก็เสียแล้วลูกให้ไปราคาเลยเอาพี่ไปด้วย100นะ ว่าไง ก็พี่ไปด้วย100ไง
เตะดีครับน้องบอลน้อยครับ
ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวพยักหน้า เอาอีกแล้ว เตะเฉยๆที่ผมเตะ ลง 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 ไอ้ร้อยหนึ่งเด้อ เอานะแขนต่อไปเนี่ย ฟังแด ใกล้เกมแล้วลง ไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ย มึงเกมแล้ว ไม่พี่ไม่เอาหรอกพี่เอาเบียร์ขวดเดียวให้โอเคได้กันได้เบียร์ขวดนึงนะพี่ไม่เล่นด้วยนะ ได้เบียร์เอาเบียร์ขวดนึงไง บ่เล่นไหนบ่เล่นนะได้เบียร์ขวดนึงไง โอ้ย ให้
เตะดีครับน้องก้องครับ
บางไหน
ยังอยู่ในสายเลือด
เบียร์ขวดนึงนะ ได้ ถ้าแพ้น้องก็จ่ายขวดนึงเหมือนเดิม พี่มีแต่กินกับดาวอ่ะ พี่มีแต่กินกับสิบ โอเคไหม โอเค ฮะ ร้ายว่ะ แผนนี้พี่ชอบมากเลยพี่ทันที่ ข้าราชการเขาเรียกเรายุบหา
เตะดีครับน้องก้องครับ
เอาผมไปกันเลยนะ นั่งในห้องแอร์
แต้มนำอยู่6-2นะครับวิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องครับ เตะกันที่เกม10นะครับคู่นี้ครับ วันนี้ก็วิทย์บ้านเอื้อนะครับจับคู่ก้อง ไก่น้อยนะครับลูกชายครับ ฝั่งนู้นเป็นทีมงานรังสิตนะครับยศและบอลน้อยรังสิตนะครับ เอาครับ6-2ครับ
ว่าไงนี่ ลบ ชนะแพ้จะชนะจะแพ้เบียร์ขวดนึงเลย เอาสิถ้าตัวชนะเบียร์สองขวดถ้าแพ้เบียร์ขวดนึง คิดยากเลย คิดยากกว่านั้น ว่าไง หันหน้าหันหลังหนีเลยนะคิดยากไงนะ
สูบก็ได้สูบได้ไม่ได้โล่เลย
เอาอีกแล้ว บอกแล้วหาบางหาน้ำโพนะ ได้เวลา
เสียอะไรเสียอยู่ประมาณ700
ไอ้หันหน้าร้านพอดีเลย ไว้กับเรา เองเป็นเงาวันอ่ะ กินผู้เดียวต้อง สุดเอ็ดจนนอนจนแบบเงาเอา
2-6ครับ ปิดเปิดหัวไหลเข้าไป เตะดีครับน้องก้องครับ
ถ้าลูกเสือข้อมูลบวชไง
6-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาครับเปิดไม่ออกครับพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ
ได้ว่าดีเบียร์คนนึงเนี่ย ฮะสโมสรตำรวจได้ว่าเบียร์คนนึงเนี่ย ให้พี่คนนึงให้น้าคนนึงใช่ไหม ได้พี่รอ
7-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ2-7ครับ action เยอะ action เยอะมากนะครับพญาตะกร้อครับ แต่ก็ดีนะครับเป็นความมั่นใจของพญานะครับทำกระตุ้นตัวเองนะครับ FC วิทย์ก้องครับน่าจะดีครับแต้มตามนำอยู่ห่างครับ7-2ครับเตะกันที่เกม10แล้วครับคู่นี้ครับ โอ้ไล่สายครับยังอยู่ครับ เหยียบหายครับน้องบอลครับ แต่ก็ยังไม่ตกพื้นนะครับฝั่งนี้ดีใจแล้วครับ โอ้โหมั่นใจในลูกเสิร์ฟของตัวเองนะครับ มั่นใจในลูกเสิร์ฟของตัวเองมากครับลูกยังไม่ลงพื้นนะครับดีใจแล้วครับโอ้โห
กูก็นึกว่าสายธรรมะไอ้เหี้ยเดินสายกลางอย่างเดียวเลย
2-7ครับ เสียบอกครับ ยศ
มึงจะเดินสายกลางอีกตัวไปแม่2-7หารเนี่ยไอ้3 แต้มเจ็บ ไอ้เนี่ยรอบไหนเนี่ย
7-2ครับพี่บันเดียได้เสิร์ฟครับ เตะไม่ข้ามครับน้องบอลน้อยรังสิตครับ ขึ้นนำเป็น8-2ครับ วิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องครับ8-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ โอ้โหครับเสิร์ฟดีครับหลอกหยอดครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยครับ9-2ครับ2-9ครับยศได้เสิร์ฟครับ เตะดีครับ น้องก้องมัน9-2ครับวิทย์บ้านเอื้อได้เสิร์ฟครับ เอาครับเกมไปเลยครับลูกเสิร์ฟท็อปครับโอ้โหครับ
อันนี้เสิร์ฟแปรเสิร์ฟ
แปรท็อปครับผม
แปรท็อป
เอาครับไปแล้ววิทย์บ้านเอื้อและน้องก้องเอาชนะไปได้นะครับผม คู่ต่อไปเราจะได้ดูหนุ่มบางพีและแบงค์สุรินทร์นะครับ เตะกับน้องก้องนะครับโอ้เตะกับน้องบอลน้อยและน้องยศรังสิตนะครับ เดี๋ยวไปดูทางตะกร้อสู้จริงร้ายมากนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูทางตะกร้อสู้จริงร้ายมากนะครับผม ตัดคลิปไปก่อนครับผม